ร้องทุกข์กับบรรจงหน่อยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
คุณผู้ชมครับร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดชลบุรีนะครับเป็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งซึ่งเขามีที่ดินนะครับเป็นที่ดินนส3กซึ่งที่ดินแปลงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามันมีโครงการหนึ่งของทางจังหวัดนะครับเขาสร้างเลนสำหรับรถจักรยานให้ปั่นออกกำลังกายแล้วก็ชมวิวกันแต่ปรากฏว่าไอ้เลนเนี้ยคุณผู้ชมที่มีการสร้างขึ้นมาเนี่ยมันดันไปรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของชาวบ้านครับ ในพื้นที่ที่มันมีเอกสารสิทธิ์นส3กนี่แหละนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูภาพมุมสูงกันแบบนี้เลยนะฮะวันนี้เนี่ยมีเรื่องร้องเรียนจากทนายความของเจ้าของที่ดินนะฮะก็คือคุณรพีพัฒน์ทนายความเนี่ยมาบอกว่าเจอโครงการสร้างเส้นทางจักรยานของทางจังหวัดชลบุรีตัดเข้ามาในพื้นที่ของเขาเนี่ยที่ดินเขาเนี่ย30 กว่าไร่นะครับโอ้โหไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีรายอื่นๆที่โดนไอ้ถนนสายนี้ที่ให้ปั่นจักรยานเนี่ยตัดเข้าไปกินพื้นที่เขาอีกนะฮะก็ต้องการ คำชี้แจงนะฮะจากเจ้าของโครงการว่าเกิดอะไรขึ้นโครงการนี้นะครับคุณผู้ชมฮะทางจังหวัดชลบุรีได้มีการของงบประมาณแล้วก็ได้รับการอนุมัติงบประมาณจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับประมาณ50 ล้านบาทสร้างเส้นทางจักรยานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาระยะทาง20 กิโลเมตร244 โค้งนะครับในพื้นที่โครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่2จังหวัดชลบุรีซึ่งอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะเอาล่ะตัวโครงการเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ปัญหาที่ชาวบ้านวันนี้มาร้องพร้อมกับมีทนายความตัวแทนของเจ้าของที่แปลงนี้แปลงใหญ่มากเลยนะฮะคือเจ้าเดียวโดนไป30 ไร่อะ วันนี้หลักๆเลยเขามาบอกว่า ตัวคุณรพีพัฒน์นะฮะตัวทนายความเจ้าของตัวแทนเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาบอกว่าเฉพาะตัวของเจ้าของที่ดินที่เป็นลูกค้าเขาเนี่ยที่เขาเป็นตัวแทนนะฮะ เขามีหลายโฉนดมากนะฮะเอกสารสิทธิ์ตรงนี้คือนส3ก มีแปลงหนึ่งเนื้อที่33 ไร่อีกแปลงหนึ่งเนื้อที่43 ไร่ ที่ดินอำเภอสัตหีบเป็นคนออกเอกสารสิทธิ์ทำหนังสือรับรองทำประโยชน์ให้ตั้งแต่ 7 กันยายนปี 2519 แต่ตอนนี้ที่ดินบางส่วนเกือบ 30 ไร่ไม่สามารถเข้าไปทำประโยชน์ เพราะว่าถูกไอ้เส้นเนี้ยไอ้เส้น Bike lane เนี่ยนะฮะทางปั่นจักรยานเนี่ยมันตัดผ่านแล้วกินเข้าไป แล้วมันจะแก้ไขยังไงได้ให้ทุกฝ่ายมันสมประโยชน์ด้วยกันนะฮะฟังท่านแรกก่อนนะฮะอันนี้คุณรพีพัฒน์ที่เป็นทนายความตัวแทนเจ้าของที่ดินครับ
อยู่ๆก็มีทางจักรยานเนี่ยสร้างขึ้นมาอยู่ในที่ดินซึ่งทางบริษัทเนี่ยไม่ทราบเรื่องเลยนะฮะ คือมีการประกาศเขตป่า มาแล้วก็มาทับที่ดินของราษฎรนะครับ ก็ที่ดินเนี่ยมันก็ทำให้ที่ดินนะครับผมหายไปอยู่ประมาณทั้งหมดประมาณเกือบ30ไร่ นะฮะก็พาดนะครับ เส้นสีขาวนะฮะก็คือจะเป็นเส้นนี้นะครับเป็นทางจักรยานที่ทำ ทับมากับที่ดินที่เป็นนส.3ของบริษัทนะครับตอนนี้เนี่ย บริษัทได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการยื่นขอออกโฉนดหรือทำอะไรได้เลยทางจักรยานในวันนี้เนี่ยมันยังคงอยู่ในที่ดินและใครไปแตะก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็อยากจะขอความเป็นธรรมตรงนี้ฮะอยากจะขอให้เอาทางจักรยานเนี่ยออกไปนะฮะออกไปจากที่ดิน ของเอกชนนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นที่ดินมันเป็นโครงการรัฐเนี่ย มาสร้างอยู่ในเอกชนเนี่ยและเจ้าของไม่ทราบเรื่องด้วย
ผู้สื่อข่าวติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไปสอบถามกับทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีซึ่งก็มีคือเป็นโต๊ะโผหลักในโครงการไอ้เส้นทางจักรยานนี้ที่มันเกิดขึ้นนะฮะคุณอำไพศักดานุกูลจิตวันนี้หลักๆที่คุณอำไพ ซึ่งเป็นตัวแทนของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีของโครงการนี้นะครับมีการชี้แจงมา คือส่วนใหญ่เนื้อหาที่มีการพูดมาจะเป็นเรื่องของว่า ไอ้ถนนที่ทำขึ้นมาเป็น Bike lane ให้จักรยานปั่นกันโครงการเนี้ย มันยังต้องซ่อมแซมอีกหลายจุด คือจะปล่อยให้ใช้งานก็ไม่ได้ เพราะว่านักปั่นหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายเพราะว่าบางส่วนเนี่ยถูกน้ำทะเลกัดเซาะ แต่ก็ไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวกับการที่สร้างถนนขึ้นมา แล้วมันไปรุกล้ำในพื้นที่เอกสารสิทธิ์นส.3 กของชาวบ้าน จนเขาเสียประโยชน์กัน นี่นะฮะก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ว่าผู้สื่อข่าวรายงานมาบอกว่ามีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากตอนนี้ก็วิงวอนขอให้ที่ดินจังหวัดชลบุรีสาขาสัตหีบช่วยส่งเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินเข้ามาตรวจสอบชี้แนวเขตที่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครอง ทุกอย่างมันจะได้ชัดเจนและจะได้เคลียร์นะฮะ คือเอาจริงๆผมเข้าใจในมุมชาวบ้านนะฮะเขาก็ต้องการให้มีคนกลางอ่ะ ซึ่งคนกลางที่ดีที่สุดที่ชาวบ้านเขานึกถึงได้ก็คือ ที่ดินแหละครับนะฮะที่ดินจังหวัดชลบุรีสาขาสัตหีบที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้มารังวัดใหม่ซะแล้วก็มาดูชี้แนวชี้เขตอะไรกันตรงไหนที่สามารถทำเลนปั่นจักรยานได้ก็ทำไปนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นทางเจ้าของโครงการเองก็ไม่ได้ตอบเรื่องนี้มาอย่างชัดเจนแค่บอกว่าบางส่วนมันต้องซ่อมแซมนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือร้องทุกข์กับบรรจงนะครับส่วนท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องทุกข์นะครับสามารถส่งเข้ามากันได้นะครับที่ Facebook Fanpage ร้องทุกข์กับบรรจงอย่าลืมนะครับคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ